Use the breathing techniques I taught you. They will ease the pain. Let me tell you the story of the ink and of the champions who came before you. Before the restoration, as the other clans strayed and disbanded, a merchant sold us a secret. He led us to a flower whose petals burned with toxin. Put the toxins in your skin, and you will gain great and strange powers. But those powers will drag you into madness. That is why every champion vows to end his own life before he destroys himself. And the clan he swore to protect. We must act quickly. Count Karajan is the head of Hessian Services. He is responsible for the attack on our clan. His tower stands behind ring upon ring of security. You must kill him before he can attack again.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็มาอยู่กับรายการ Haxor castgame นะครับก็อยู่เกม Mark of the Ninja นะครับ part ที่ 2 แล้วนะครับ ก็มาที่ด่านเลเวล2 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ด่านเราก็อยู่ในเมืองนะครับ กับคู่หูของเรานะครับ ชื่อเหลี่ยมเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเหลี่ยม <laughs> ไปต่อนะครับ ก็เลเซอร์นะครับ เข้าไปต่อ
These buildings are protected by high-tech tripwires, but you can wreck them all with a simple bamboo dart.
ทำไงทำไงทำไงอ๋อนะครับ มันกด control นะครับ แล้วก็ทำลายกล่องไฟฟ้านะครับ เพื่อทำให้เลเซอร์นะครับ ไม่ทำงานนะครับ เราก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ แชะเรียบร้อยนะครับ เย้นี่ครับ มันก็ในเมืองนะครับ มันก็จะทันสมัย จืดจืดเรียบร้อยเปิดประตู
The main transformer should be nearby. Destroy that, and you'll bring down all the lights.
หลอดแล้ว
For a time.
มาได้นะมันสัญญาณตรวจจับอ๋อ
Watch. The alarms switch off when the guard walks past them.
เสร็จกับผมแทงหลัง
Or
ปาดคอ
when he's dragged past them.
เรียบร้อย โอเค ไปไหนต่อ ลงล่างชวบ ตึบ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 ชึบ สไลด์เลื่อนชึบ เย้ มาอีกตัวครับมาอีกตัวแล้ว ไอไก่กากเนี่ยอะไรตัวจับตัวจับอะไรตัวจับ โลส เจ้าใกล้จะตายแล้วสั่งลาสักคำไหม เอารีบไปรีบไปรีบไป ต้องรอเลเซอร์ครับเฮ้ยปิดก่อนนะ เกือบจะเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะครับสายตามสั้นนะครับ เฮ้ย กระชากหลัง ดึงคอปาดคอแทงหน้าจั่ว ลำไส้ใหญ่ทะลุลำไส้เล็ก เลเซอร์ อย่างนี้ต้องเจอกับเราเลเซอร์ ต้องกลัว นั่นไง
The transformer should be close, but be careful. The catwalks are crawling with guards.
จ้า อ๋อถึงจุดเป้าหมายครับใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยเกือบ โชเทพแทงทะลุคอปาด เรียบร้อยเฉือน นี่ครับอันตรายมากครับด้านนี้ โอ้ ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก Ninja ต้องใช้ความระมัดระวัง อ๋ออยู่นิ่งเลย ร้อย ย่องไป ปาดคอ
Hey,
กระชากแทง
someone out there?
เย่เฮ้ยเฮ้ย
Guard down. Approaching. Man down. He's around here somewhere.
กำรู้อีก
Yeah, we've got a man down. Don't bother sending a medic. Hey, come out here.
มันเริ่มหายครับ เอาแล้ว6 4 3 2 1 0
That's
แทงหลังจ้วง พูดมากเหรอพูดมากเหรอ
Hey, shit, it's him!
เฮ้ยกำ
Shot fired. Can I find him?
เกือบตายเกือบตาย
What is Guard down.
เกือบแล้วอาโก
Hey! Hey! It's him! Hey! He's in my sights!
รู้ดีแกรู้ดีแกรู้ดีแกไม่น่า ไปอะไปอะไป เฮ้อรอด
Where is
รอดยังวิดวุดวุดวิด
If you were trying to set off every alarm in the building,
โอ้โห
I think you missed one.
ทำลายเครื่องฟัน คลิกขวาใช้ดาบเหรอ ไม่ใช่ คลิกซ้ายจ่อ
Bodies everywhere. Just hang on until we can get the power fixed.
สไลด์ลื่นเย้ระเบิด เย้ เราก็ได้ระเบิดมันแล้ว
Remember, if a guard is blocking your way, you can try to distract him.
รอครับรอความสนใจมันครับ คลิกขวา control
Hey.
เอ้กรรม
What was that noise? Did I hear something?
แทงไส้เออแทงหัวใจ ทะลุลิ้นปี่ ลงล่างนะครับ เช็คความปลอดภัยฟึบฟึบฟึบ ที่เดิม เพื่อ กด spacebar แล้วก็ control จบ เรียบร้อย เรียบร้อยฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรา ไปได้หรอกนะจ๊ะย่อย่อ เดอ
Stay alert. A man in black rags was spotted on the ground.
What is that noise?
เฮ้ยมันเห็น โอ้โหไม่น่าเลยเกือบเห็นเดินมาแล้ว
There's something around here.
แทงหำ <laughs> แทงหมกหม่อม ตึ๊บพังตัว ขึ้นด้านบนเพื่อความปลอดภัย เอ้ย ไม่เอา ไม่ยากเหรอ อ๋อ ให้แอบเลเซอร์ พอเลิกทำงาน เลเซอร์กะโหลก จะทำยังไงดีนะ ตรงนี้ อ๋อ หลบเลเซอร์อย่างนี้ก็ได้ เย็ด มาเฮ้ย มาเฮ้ย ปาดคอ ดีนะมันไม่รู้ตัวนะครับ แทงหลัง แทงแล้วต้องคลิกซ้ายต้องเอาเมาส์ลากไปด้วยครับ ลากตามทิศทางมันนะครับ อย่างนี้แหละมันค่อยจะสนุก เฮ้ย โอ้ยเสียว เฮ้ย เฮ้ย ข้างบน Ninja นินจาฮาโตริ
Anyone heard from Toshi? I can't get him on the radio.
แมวดำ เยสวิ่งด้วย วิ่งข้างบน จะโหดไปไหน เยสเพื่อนมาแล้วเว้ย ถึงไหนแล้ววะ
The blackout is working. While the guards fuss over that,
Something feels off.
we could
ตรงนี้ เป้าหมายของเรา โอเค
slip right by them.
ปาดคอ เออ อย่างนั้นแหละ แมวน้ำ โย่ Ninja นิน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 เอ้ยนิน
What?
อะไรอะไร ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำอย่างนั้นแหละ ก่อนจะเป็นทหารไม่ฝึกการสังเกตการ ปราบ Ninja ให้เรียบร้อย
I heard something. Hey!
เฮ้ย วิ่งอีกวิ่งอีก โอ้โหเหม่อแข็งตัวได้ มันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้อย่างนี้ต้องล้างแค้นแทงทะลุหัวใจปาดคอ อย่างนั้นแหละเยี่ยม เยี่ยมยอดปุ๊ด
It's clear.
เอเคลียร์เคลียร์เหรอ แน่ใจเหรอว่าเคลียร์
What?
What ไม่ต้อง what มันคือเสียง จากยมทูต แทงคอปาดตึ้งลิ้นปี ไปต่อ ฟึบ เราต้องมาแก้แค้นไอ้คนที่มันจะยิงเราอ่ะ ไอ้นี่ใช่ไหม แกใช่คนที่จะฆ่าข้าใช่ไหม
Guard down, approaching. Hey!
เอออย่างนี้ต้องแก้แค้น
It's him!
ตายปุด เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ มาฆ่าเรา
Wait, what was that? Hey! There! Hey, know you're here.
อ๋อโดนยิงแล้วจะค้าง มา ต้องเล่นดีซะแล้ว Ninja ตัวจริงเราต้องใช้ความระมัดระวัง
Hey! You!
อีกแล้ว
Where is he?
ตาไวจริงๆนะ กำ พออย่างนี้มาพลาด
What is that? Someone out there?
What is it อ่ะเฮ้ย ไอ้นี่ก็รู้อีก หือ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 อะไรหืออะไร หือเอ้ยกำแทงหน้า เย้ท่าใหม่ ท่าเก่านี่หว่า
No sign of target over here.
ไม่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  ไม่นะ ไปที่อื่นนะไม่ข้ามมาแล้ว
We see something over here.
What was that?
I know he's still around here somewhere.
โอ้โหเสียบผิดยะ มันไม่ได้เราต้องฝึกฝนความสามารถของเรา ในการเป็น Ninja ก่อน ย่า เจ้านกเจ้าจงไปเรียกพวก Ninja ออกมา ฮ่าฮ่า โย่ ขึ้นข้างบน เอ้ากำ ปีนไป ฝึกความแข็งแกร่งข้อมือ ทะลุ เย้เจอ
Hessian's troops are scouring the grounds,
อย่างฟุก
but we can sail right over them. Meet me on the roof.
ไปไหนต่อจ้า ไปจุดข้างบนเราต้องขึ้นข้างบนไป โอเค เอื้อเอื้อเอื้อ
To keep from overloading the grid, we gotta turn the power back on one floor at a time.
What was that?
แทงคอ
I'm turning the power for the 15th floor back on.
โอเค พูดรายการข้าได้ยินหมดแล้ว แต่ข้าเสียงเดียวข้าฟังไม่รู้เรื่อง ฮ่าฮ่า
Hey!
เอ๊ะกระโดดมาแทงหน้า เอ้ย
Hey! He's in my sight!
อุ้ยเอ้ย เกือบตาย เกือบตายละ ขึ้น โอ้ยรอดตายอย่างหวุดหวิด
Sounds like we have the target in the vents.
Hey! There he is!
Turning the power for 16 back on.
ตายสมควร มันจะรีบไปไหน เป็น Ninja เราต้องพรางตัวด้วยความเงียบ
Turning the power for 16 back on.
มาส่งข่าวให้กันอีก เหยียบ เหยียบ เหยียบหัว แทงหน้า ปาดคอ แทงไส้ปิ่น เอ้ย ไส้ติ่ง ต้องขึ้นข้างบน ต้องขึ้นข้างบน ปึ๊บ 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 มันจะโหดไปไฟ แทงหลัง เฮือ
What?
เปิดทำไม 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 ไม่ได้บอกให้เปิดเลย เจอทางขึ้นแล้วครับผม Ninja เอ้ย
You're almost there.
เบาๆ
But so is the repair crew. Keep moving.
ต้องขึ้นไปอีก โอเค มันก็อยู่กัน2ตัวนะครับ เราต้องฆ่ามันให้ได้ เรื่องแค่นี้มันเจ็บเจ็บ ทิปทิปต้องใช้วีโก้
Huh?
เฮ้ย เฮ้ย
I heard
มันเกิดอะไรขึ้น What
Oh man, the light broke.
อ๋อไฟแตก ไฟแตกเหรอ มันก็อาจจะไม่ใช่นะ
What happened to the light? I'm sure there's nothing here.
น่าได้ยินเสียงประทัดไหม เสียงประทัดได้ยินเสียงประทัดไหม กำ
Huh, nothing.
ไม่รู้เรื่องอีกโง่อีกบัฟฟาโล บัฟฟาโล
18th floor, power's almost back on.
ใจร้อนจริงๆเรา ใจร้อนจริงๆเรา นี่จุดจบ จุดจบ มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้
Did something get into the vents?
เกือบ รู้ดีชิบ เป่ง
Must be something around. Hey!
อย่ามา อย่ามา เร็วๆครับ เราต้องรีบไปฝั่งนึง
Kidding me? Got him now. He's in the vents. Come on,
18th floor, power's almost back on.
show yourself.
นี่ครับ นี่ครับ ลิกดักทาง ดักทาง ข้าจะไม่เสียเจ้าอีกต่อไป เฮ้อเฮ้อ แฮ่แฮ่ ชูบเข้าไปในถ้ำ เจอทางออกแล้ว เอ็ด ให้ขึ้นหรือให้ลงให้ขึ้นต้องขึ้น ต้องขึ้นไม่ใช่ให้ลง ถ้าต้องขึ้นไปนี่ นี่ แหละ
You're almost at the roof.
เกือบใช่แล้ว
Turning the power back on for 19.
นายเจน พวกเจ้าเป็นทหารที่กระจอกที่สุดที่เคยเห็น จวกแทง ลูกกระเดือก แล้วข้างล่าง
Hey, guys! Hey, guys, it's him!
เอ้ย
Someone's got him!
โอ้โห มันไม่ได้ มันไม่ได้
Turning the power back on for 19.
มันไม่ได้ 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 ไอ้ขอร้อง อย่าส่งเสียงดัง ไปนรกอย่างสงบซะเถิดที่รัก กำ เอาเหล็กบังไว้
I think someone's dead. Hey! Target. Eyes on target. Over there.
ใช้ความมืดให้เป็นประโยชน์ แทงตามมัน
Hey! Eyes on target. Target could be over here.
โอ้ อีกแล้ว อีกแล้ว รอบที่สองรอบสามมันอะ มันไม่ได้
Turning the power back on for 19.
นายทีนอีกแล้วที่ มันอีกรอบ รอบสุดท้ายเราต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้ ได้ยินไหม
Turning the power back on for 19.
ไปดิ แทงคอ แล้วจะเก็บศพยังไงดี เราตอนนี้เราไม่ต้องกลัวนะ
Did I hear something? Hey, buddy, you okay?
เราต้องล่อมันมาดูศพเพื่อนนะ แล้วก็ปาดคอนะครับ อย่างนั้นแหละ เยี่ยม เยี่ยม very good good very well very very good ตัวมันจะรู้ตัวแล้ว ก็เป็นไปได้ แต่มันยังไม่รู้ตัวครับผม ตัว เอ้ย กำ
What?
ไม่ต้องวอตหรอก ประตูมันแค่เปิด
You know, I heard something
รอด รอดเว้ย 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 รอดไหม
I must be imagining.
โทรศัพท์เอ้ยกำคนละทิศ คนละทาง
Target could be over here.
ต้องลากไปเก็บครับผม ตึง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  ตึงตึง
What the hell was that?
จะถึงชั้นบนแล้ว ความเท่มันจะอยู่เอ้ยนี่ไง
Nothing.
สาวสวยกาแล็กซี่ ละอองละอองเทพ ละออง เมฆ
We made it into the complex. This way.
จึ๊บ โอ้โหดูจากประวัติ แดงเถียก เปิงเปิงยังจะได้คะแนนอีก ขอบใจ ที่ท่านให้คะแนนข้า ก็ จบรายการเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตาม part ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ